เฮ้ย ไอ้นี่มันอะไรวะ ลองดิ เฮ้ย เจ็ดแม่ เอาก็สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว mod นะฮะ mod เขาเรียกว่าอะไรวะ slime torch มาฮะ slime torch นะครับ เป็น mod ที่แบบว่าเดี๋ยวไปดูเลยครับ วิธีทำนะฮะ วิธีทำก็ ง่ายๆครับผม ทำ torch นะฮะ torch นะครับผม วางบนครับ แล้วก็เอา slime ball นะฮะ เนี่ยวางบนมันจะได้ mod ตัวนี้มาครับ ง่ายมากครับผม วิธีการใช้นะครับผม ถือไว้ครับผม แล้วคลิกขวาครับผม มันจะทำการปา torch ไปหานู่นครับ มันจะไปแปะกำแพงครับ หรือไม่ก็ไปตั้งที่พื้นครับ เนี่ยครับปุ๊บนะมันก็ไปตั้งให้ครับ เป็น item ที่ใช้ได้อยู่เลยนะ ปั๊บนะไปปาไปฝั่งนู้นก็ได้ครับปุ๊บ นะผมเป็นแบบว่า เวลาลงทำนี่ไม่ต้องวิ่งไปปักให้เมื่อยเลยนะครับผม ก็ ลองไปใช้ได้ครับผม แบบนี้ ปึ๊บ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  แต่ถ้าเป็นวางชนแบบว่าวางไปแปะตรงใบไม้อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ครับผม ก็ใช้สองอย่างนี้ง่ายมากครับผม mod นะฮะอยู่ใต้คลิปนะฮะใครลงไม่เป็นถามได้นะครับเดี๋ยวจะสอน ก็ มีแค่นี้นะครับ มันไม่มีอะไรทำครับ ก็รีวิวให้ดูกัน ครับผมก็กดแม่งเลยครับนะฮะ มันก็ง่ายๆครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับ